มรรคแผนที่ แปด ขั้นตอนสู่ชีวิตที่มีความสุขยั่งยืน เมื่อรู้ว่าความทุกข์ดับได้คำถามสำคัญคือ ดับอย่างไร พระพุทธเจ้าไม่ได้ทิ้งเราไว้กับคำถาม แต่ทรงให้แผนที่ชัดเจนในอริยสัจข้อที่สี่ มรรคหรือหนทางสู่การดับทุกข์ มรรคมีองค์แปดหรือทางสายกลางประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิเห็นชอบเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบคิดในทางเสียสละไม่พยาบาท สัมมาวาจา เจรจาชอบพูดความจริงไม่ส่อเสียดไม่หยาบคาย สัมมากัมมันตะ กระทำชอบไม่เบียดเบียนชีวิตและทรัพย์สิน สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบประกอบอาชีพสุจริต สัมมาวายามะ พยายามชอบเพียรละชั่วทำดีรักษาจิตให้บริสุทธิ์ สัมมาสติ ระลึกชอบมีสติรู้เท่าทันกายเวทนาจิตธรรม สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบมีจิตมั่นคงสงบเป็นสมาธิ งานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันประโยชน์ของการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดการฝึกสติและสมาธิเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองและลดความเครียดการมีศีลธรรมและเมตตาเพิ่มความสุขและความพึงพอใจในชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทุกด้านพร้อมกันเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายเช่นการฝึกสติวันละสิบนาทีการพูดแต่คำจริงและมีประโยชน์หรือการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มรรคมีองค์แปดไม่ใช่แค่ทางสู่การดับทุกข์ในอนาคตแต่เป็นวิถีชีวิตที่นำความสุขมาให้ในทุกย่างก้าวแม้ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง